สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันว่างอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับผมแต่ช่างเขาก็ทำงานกันปกตินะครับ วันนี้นะครับผมได้เศษท่อ1ท่อนนะครับ เป็นท่อขนาด 12 นิ้วยาวประมาณเมตรนิดๆนะครับก็เลยคิดว่าจะเอาตัวเนี้ย มาทำการเขาเรียกอะไรนะ adapt มันให้เป็นโซฟาสำหรับนั่งแล้วเก็บของได้นะครับ ก่อนอื่นก็คือ ต้องตัดหัวตรงนี้นะครับ ให้มันได้ฉาก ให้มันเรียบซะก่อนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ทำการผ่านะครับผ่าออก1/4นะครับ อย่างนี้นะ1/4นะครับผ่าออกเพื่อที่จะได้เป็นช่องเก็บของได้นะครับ มันจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำ ขานะครับ ขามันนะทำขาซ้ายขวาแล้วก็ แผ่นไม้กระดานสำหรับปิดเดี๋ยวค่อยๆมาทำกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าออกมาแล้วจะดูดีน่านั่งไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็จะเหลือ ที่เหลือเลยนะครับ ก็คือเจาะยึดเจ้าตัวนี้ก่อน แต่งให้เรียบนะครับ แล้วก็ใส่บานพับแล้วก็ยิงไม้กระดานปิดนะครับ พอมันเสร็จแล้วมันจะเปิดได้ แล้วก็ทาสีทำสีก็จบนะครับ แต่วันนี้มันหมดเวลาแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้หรือว่าวันไหนว่างๆก็จะมาทำต่อนะครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อไปครับผม ว่าออกมาแล้วจะดูดีแค่ไหนนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับ ครับผมวันนี้ก็ ทำอีกนิดนึงนะฮะ งานโต๊ะเก็บของก็เดินไปได้หน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ขาโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ เหล็กรองที่นั่งเสร็จแล้ว แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดหัว โดยเศษไม้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดได้อย่างนี้นะครับ มันพับใส่แล้วนะครับ เก็บของได้สบายนะฮะอันนี้ก็เหลือก็คือแผ่นไม้ตรงนี้เรายังไม่มีนะครับ ต้องลองไปหาดูก่อนนะฮะพอเรากูแผ่นไม้ยาวไปนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็คือการทำสีนะครับพ่นสี ก็น่าจะเอาสีที่เหลือเนี่ยนะครับพ่นนะฮะ สวัสดีครับผมเป็นไงครับหลังจากที่ หลายสัปดาห์นะฮะก็ประมาณสัก2 หรือ 3 สัปดาห์นะครับที่เราค่อยๆทำเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เล็กๆน้อยๆทำทีละเล็กละน้อยนะครับจน ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเริ่มตั้งแต่เรา ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงไอ้ตัวนี้ตั้งแต่ แรกเลยตั้งแต่เก็บเศษเหล็กมาขึ้นนะครับแล้วก็ผ่าท่อด้านล่างเป็น PVC นะฮะมาใส่แล้วก็ เก็บเศษไม้มายิงนะครับไม้มันก็จะเป็นหลายประเภทหน่อยก็จะมี อันนี้เป็นไม้เขาเรียกอะไรนะไม้อัดประสานหรืออะไรเนี่ยอันนี้ไม้เป็น ไม้พาเลทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันคือไม้สนหรือบอนัทนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะครับก็มาตัด ประกอบขึ้นรูปก็ อย่างที่บอกว่าเรา เขาเรียกอะไรทำเท่าที่เรามีของนะครับแล้วเป็นการ รียูสวัสดุที่เราไม่ใช้หรือเหลือก็แล้วกันเหลือจากที่แต่ละที่มารวมเป็นชิ้นงาน1ชิ้นเพื่อที่เพิ่มสเปซในการพักผ่อนกับสเปซในการ เก็บเครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็ช่างที่เราแบบจะเป็นหนังสือสมุดปากกาหรือเครื่องมือช่างก็ได้คือเก็บไว้ให้มันเป็นที่นะครับบางทีมันวางเกะกะมันก็จะแบบ ค่อนข้างจะหายากและอาจจะหายได้ด้วยนะครับแล้วเลยทำตัวนี้นะครับ รียูสวัสดุก็แล้วนะรียูสวัสดุเพื่อจะมาทำเป็นเก้าอี้นั่งพร้อมที่เก็บของนะฮะ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มันมีดีตรงที่ว่า ด้านล่างมันเก็บของได้นะครับ นี่ไง แล้วก็มีนี่นะฮะ แล้วก็อันนี้ อันใหญ่สุดเลยนี่นะครับ เห็นไหม มันก็คือเก็บของได้เยอะนะครับก็คือจากเดิมทีที่เรา อย่างที่บอกอะเรา มีของหลายๆอย่างเหลือใช้ ก็มา adapt มันทำมันนะครับอันนี้ก็เป็นท่อ PVC ที่เราถ่ายให้ดูกันที่ว่ามันเป็นท่อ30 เซนที่เราเหลือมานะครับแล้วก็มาผ่าออก1/4เรื่องอะไรนี่แหละนะครับเพื่อที่จะใส่ของนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นเศษไม้นะฮะที่เหลือมาของแต่ละที่ อันนี้ไม้พาเลทเวลาสั่งของเขาจะมีพาเลทให้นะครับ เราก็ไม้พาเลทมายิงเป็นที่นั่งนะครับอันนี้คือเศษเหล็กที่เหลือนะครับ ก็โอเคครับผม อย่างที่บอกฮะ อะไรก็ช่างที่มันอยู่รอบตัวเราคือถ้าเรามองเห็นประโยชน์มาสักนิดนึงอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับจะช่างโลขายเดี๋ยวนี้ก็โลละ2 บาท 3 บาทนะครับบางครั้งช่างโลขายก็ไปซื้อมาทำเนี่ยมันไม่คุ้มกันอะไรที่เก็บไว้ถ้าเรามีพื้นที่ก็เก็บไว้ นะครับวันหนึ่งอาจจะต้องใช้มันจริงๆก็ได้นะฮะเคยไหมฮะคนที่เป็นช่าง ขาดน็อตแค่ 4-5 ตัว ต้องขี่รถไปในตลาด5 โล 10 โลเพื่อที่จะไปซื้อของนะครับเพราะว่าของบางอย่างถ้าเราเก็บมันไว้ได้ไม่ได้เกะกะไม่ได้เสียหายก็เก็บมันไว้นะฮะวันหนึ่งอาจจะใช้งานได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับร้านผมก็ มีงานจ้างมีอะไรติดต่อได้ตลอดนะครับยินดีรับใช้นะครับทุกงานนะครับรับเหมาก่อสร้างงานบริการนะครับยินดีให้บริการทุกงานนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ ทุกคนที่ติดตามนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะฮะตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็600กว่าแล้วนะครับ ก็ดีใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับคราวหน้าถ้ามันมีอะไรที่ มีประโยชน์หรือว่างๆก็จะทำให้ดูอีกพอดีช่วงนี้มันตรงกับช่วงโควิดนะครับโควิดก็คืออยู่บ้านช่วยชาตินะครับก็คือก็อย่างที่บอกอยู่บ้านแล้วก็หาอะไรทำไปคืออยู่บ้านอยู่ที่ทำงานพยายามไม่ปะปนกับใครนะครับกฎระเบียบอะไรมีก็ปฏิบัติตามแค่นี้ฮะช่วยกันนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม